จนจะหมดน้ำลาย แต่ก่อนอ่าน พระพุทธเจ้าท่านก็เดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา บรรดาพระสาวกทั้งหลายล้วน ซึ่งล้วนแล้วตั้งแต่เป็นพระอรหันต์ ในประเภท อริยบุคคลชั้นสุดท้ายชั้นสูงสุด ไม่ปรากฏว่าองค์ไหนไม่ทำความภาคเพียร มันก็เป็นเหตุให้คิดขึ้นมา เอ๊ะท่านทำความเพียรไปเพื่ออะไร ถ้าความเพียรเพื่อจะ ถอดถอนกิเลสก็เห็นควร เพราะพระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายเหล่านั้นแหละ ท่านหลุดพ้นจากกิเลสได้เพราะความเพียร แต่ขั้นพ้นจากกิเลสไปแล้วท่านทำความเพียรเพื่ออะไร และในธรรมอยู่บทหนึ่ง ก็มีรับกันไว้เหมือนกันแต่มันไม่สนใจจุดนี้มากกว่าจุด นั้น มากกว่าจุดที่สงสัย ทำเรื่องเรื่องทิฏฐธรรมวิหารธรรม ธรรมทิฏฐธรรมวิหารธรรมเราไม่เข้าใจ เวลาอยู่เป็นปกติ ท่านทำความเพียรอยู่เพื่อที่ วิหารธรรมในทิฏฐธรรมทิฏฐธรรมคือปัจจุบันนี้ เป็นธรรมเครื่องอยู่ในปัจจุบันระหว่างขันธ์กับจิต แต่เราไม่ทราบที่เราว่าระหว่างขันธ์กับจิตอะไรต่ออะไร ที่ทำปัจจุบัน ความจริงแล้ว พระอาการทุกส่วนของพระพุทธเจ้าก็ดี ธาตุขันธ์ทุกส่วนทุกอาการของพระอรหันต์ละหันก็ดี มันเป็นสมมุติทั้งนั้น ธาตุขันธ์นี้ไม่ได้เป็นพระไม่ได้เป็นอรหันต์ด้วยนี่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่ได้บริสุทธิ์ด้วยพระอรหันต์ มันเป็นธรรมชาติทั้งมันคือเป็นเครื่องมืออยู่ดีๆเนี่ย เครื่องมือทำงาน คนจะดีจะชั่วเครื่องมือก็ไม่ดีได้ดีได้ชั่วด้วย เพราะเป็นเครื่องมือ แต่เราเทียบ ทีนี้เมื่อธาตุขันธ์ยังมีอยู่ ความเกี่ยวข้องกับธาตุขันธ์เกี่ยวข้องกันได้ยังไง ธาตุขันธ์มันเหมือนกงจักรมันหมุนตัวดูตามหลักธรรมชาติของมัน เรื่องอนิจจังก็เป็นไปในส่วนร่างกายอย่างลึกลับก็มีเช่นความ แปรสภาพไปในทางแก่นี่มันก็เป็น แปรสภาพอยู่ตามอิริยาบถต่างๆเช่นความสุขความทุกข์ ที่ปรากฏขึ้นมาเพราะความแปรสภาพของธาตุขันธ์ นั้นให้แสดงความแปรสภาพ ของเวทนาขึ้นมาต่างๆมันก็มี ความจดความจำความคิดความปรุงต่างๆมันเป็นสิ่งที่เกิดที่ดับ เป็นของไม่แน่นอน นี่จิต ซึ่งเป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เมื่ออาศัยอยู่กับสิ่งเหล่านี้แล้วจะปฏิบัติต่อสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร สมกับความรับผิดชอบเขาอยู่แล้ว อันนี้ก็ย่นเข้าไปถึงเรื่องความคิดปรุง ความคิดปรุงเป็นสิ่งสำคัญอยู่มาก ที่จะทำให้อาการภายในไม่สะดวก เมื่อใช้ความคิดปรุงมาก ธาตุขันธ์ก็อ่อนเพลีย เฉพาะอย่างยิ่งก็อ่อนเพลียภายใน อวัยวะส่วนละเอียด จะปฏิบัติยังไง ถึงจะเป็นการระงับ ความอ่อนเพลียเหล่านี้ลงได้หนัก พอแยกออกมาทางนี้มันก็เข้าใจถึงเรื่องสมาธิภาวนาที่ท่านทำไปเป็นประจำตลอดอวสานในชีวิตมีความจำเป็นต่อ ธาตุขันธ์อย่างนี้ คิดไปคิดมาคิดมากเข้ามันก็ไม่ได้เรื่อง ฝืนมันก็ไม่ได้ นี่รู้ชัด มันเหมือนกับ เราดึงสายยางออกไป ดึงออกไปยาวๆเพื่อจะใช้ พอวางมันก็ดีดทับเข้าไปดึงออกไปวางดีดทับไปดึงไปต่อไปเลยไม่ออก จิตก็คิดเรื่องนั้นวาดภาพเรื่องนี้เพื่อจะใช้การใช้งาน ยิ่งเป็นการ กะการ ตวง การคำนวณด้วยแล้วยิ่งจะใช้สัญญา กับสังขารนี้ เกี่ยวข้องกันอย่างมากมาย นี่เวลาใช้นานๆเข้า มันก็ทำให้ อ่อนเพลียได้ต่อไปก็ไม่ทำงานให้ เพราะความเหนื่อยภายในธาตุขันธ์เฉพาะอย่างยิ่ง อวัยวะส่วนละเอียดก็ปรากฏขึ้นมา แล้วก็ระงับเสีย ด้วยวิธี อย่างพระพุทธเจ้าเข้าสมาธิสมาบัติ พระสาวกก็เรียกว่าเข้าที่ภาวนา มันเป็นเครื่องบังคับอยู่ในตัว พอกำหนดเข้าที่เท่านั้น มันจะปล่อยทันทีทันใด เพราะอยากจะปล่อยงานอยู่แล้ว เพราะงานนั้นไม่ใช่งานยึดงานถืองาน ทำไปธรรมดาธรรมดา ถ้าว่าเป็นงานยึดงานถือที่เรียกว่าอุปทานแล้วมันก็ปล่อยได้ยาก เพราะมันไม่ยอมปล่อยมันเสียดาย แต่งานของพระขีณาสพท่านไม่ได้มีอะไรเสียดาย ทำไปด้วยความจำเป็นคิดปรุงไปด้วยเรื่องเวลาต่างๆที่เป็นความจำเป็น เพราะ ถ้าปล่อยท่านท่านก็ปล่อยของท่านได้อย่าง รวดเร็ว อาการทั้งหมดก็สงบ จะสงบนานเท่าไหร่นั้นแล้วแต่ ความพอของธาตุขันธ์ หรือจิตที่จะถอยตัวออกมารับสมมุติ รับรู้สิ่งต่างๆ เมื่อ เมื่อออกจากที่นั้นแล้วก็สบายกระปรี้กระเปร่า ภายในธาตุขันธ์ทราบได้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกับ คนที่ทำงานเมื่อหิวอ่อนเพลียเต็มที่มารับทานแล้ว นอนพักผ่อนร่างกายให้สบายจะตื่นขึ้นมาก็มีความสุข ระหว่างจิตกับขันธ์ที่พักกันได้โดยความถูกต้องเหมาะสมก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน อายุขัยที่จะเป็นไปได้ ถึงตามกาลตามเวลาก็เพราะการปฏิบัติระหว่างขันธ์กับจิตให้ถูกต้องเหมาะสมแก่กันนั่นแหละ เกี่ยวกับกิจการงานมากๆฝืนอยู่เรื่อยๆจิตอยากจะพักก็ฝืนกันฝืนกันไปฝืนกันมา ความแพ้ก็มาแพ้ที่ขันธ์นี่แหละให้แพ้ที่จิตจริงๆ ที่บริสุทธิ์แล้วนั้นไม่มีทางแพ้เพราะนั้นหมดเรื่องความแพ้ความชนะไปแล้วตั้งแต่ขณะที่ได้บรรลุธรรม ความแพ้ความชนะเป็นนั้นหมดปัญหาไปทันทีทันใด การที่จะทรงธาตุขันธ์ให้เป็นไปตามอายุขัยนี้ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติระหว่างจิตกับขันธ์ให้เหมาะสมกัน ไม่ให้มากเกินไป การเกี่ยวข้องกับสมมตินิยม ผู้คน เทศนาว่าการ เหล่านี้เป็นเรื่องสมมติเป็นเรื่องงานทั้งนั้น ต้องมีการพักผ่อน ให้พอเหมาะ พอควรแล้วอายุก็ เป็นไปได้ตาม อายุขัย ถ้าหากโหมมากไปมันก็สั้นเข้ามาสั้นเข้ามา เช่นเดียวกับเรามีเงินอยู่ เราเคย เอาเราสมมติว่าร้อยบาทในครอบครัวของเราวันหนึ่งใช้หมดไปเท่าไหร่ ครอบครัวน้อยๆ ใช้วันหนึ่งหมดไปยี่สิบบาทนี่มันก็ได้ถึงห้าวัน เอามาใช้ซะอย่าง ฟุ่มเฟือย วันละสี่สิบห้าสิบบาทมันก็เพียงสองวันก็หมดนะ แทนที่จะไป ได้ห้าวันมันก็ได้เพียงแค่สองวันถ้าใช้วันละห้าสิบบาทก็ได้แค่สองวันหมด ทั้งที่ไม่จำเป็นก็ให้มันหมด ในเรื่องของธาตุขันธ์มันก็มีกฎเกณฑ์ของมันอยู่เช่นประมาณอายุเท่านั้น ขันธ์นี้ธาตุนี้จะหมด สภาพการรวมตัว ใช้การงานรายได้ จะหมด ความหมายใน ประมาณ เท่านั้นปี เช่นแปดสิบปี ธาตุขันธ์นี้จะหมด สมรรถภาพทุกสิ่งทุกอย่าง สลายตัวลงไป แต่ถ้าว่าใช้แบบหักโหมก็ไม่ถึงนั้น ถ้าใช้เข็มเขียมใช้ให้พอเหมาะพอสมตาดังที่เขาใช้เงินร้อยบาทนั้นให้พอเหมาะ กับครอบครัวของตนนี้มันมันก็ได้ตามกำหนด นี่คือความจริง ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ดีพระสาวกก็ดี ท่านทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งถึงวันปรินิพพาน เพื่อความรับผิดชอบในขันธ์นี้เท่านั้นเป็นสำคัญ กิเลสอาสวะไม่ต้องพูดว่าท่านจะแก้อะไรถ้าไม่มีมันไม่มีความหมายอะไรสำหรับกิเลสเพราะไม่มีกิเลสที่จะให้มาให้ความหมายใน เกี่ยวกับเรื่องความเพียร มันเรียกว่าหมดมันหมดอย่างนั้น ไม่ใช่หมดแล้วจะมาเกิดขึ้นมาอีก เอ๊ะทำไมกิเลสนี่ก็ว่าสิ้นไปแล้วทำไมวันนี้มันโผล่ขึ้นมาแสดงว่ายังไม่สิ้น เรา ไม่สามารถที่จะค้นพบส่วนละเอียดของมันที่ฝังอยู่อย่าง จมมิดเท่านั้นเองมันจึงต้องโผล่ขึ้นมาในเมื่อมีโอกาสที่จะโผล่ขึ้นมาได้ แต่ถ้าหมดที่จริงแล้วจะเอาอะไรมาโผล่มันไม่มี ตั้งแต่ขณะบรรลุธรรมถึงขั้นบริสุทธิ์เต็มที่แล้ว จากนั้นไปกระทั่งถึงวันนิพพานจะไม่ปรากฏเรื่องอะไรที่แสดงขึ้นมาว่าเป็นกิเลสภายในจิตใจตรงนั้นเลย นี่ความจริงแต่การประกอบความเพียรของพระอรหันต์ท่านผิดกับพวกเราอยู่มาก ประกอบเพื่อเป็นวิหารธรรม ระหว่างขันธ์กับจิตที่ปฏิบัติต่อกันให้เหมาะสม ได้รับความผาสุกสบาย ไปตามกาลตามเวลาจนกว่าจะถึงอายุขัยแล้วก็ผ่านไป นี่เป็น ประเพณีหรือเป็นความจำเป็นของพระอรหันต์ท่านนับแต่พระพุทธเจ้าลงมา เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงประกอบความภาคเพียรของท่านอยู่เสมอ เพียงเราเหมือนกับหนูตัวหนึ่งนี่ก็พอจะเข้าใจได้ ถ้าลงจิตได้ ยุ่งมากๆเกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้ว มันต้องทราบทันที ต้องหาที่หลบที่ซ่อน ปลดปล่อย วางภาระนั้น ด้วยความสงบใจ ปล่อยอารมณ์ทั้งหลายเสีย เหลือแต่ความรู้ล้วนๆ มันก็ผาสุกเรียกว่าวิหารธรรม ทีนี้เวลาพักเข้าไปอย่างนั้นดังที่พูดตอนต้นนั้น มันไม่มีอะไรนะ คือเหมือนไม่มีถึงอะไรจะมีอยู่ก็ตามนี่เราแยกออกมา ต้นไม้ภูเขาดินฟ้าอากาศธาตุขันธ์ของเราเอง ซึ่งนั่งตมงอยู่นี่ มันมันก็ไม่มีในความรู้สึก หายหมดไม่มี ถ้าเราจะพูดว่าเหลือนะ ก็เหลือแต่ความรู้อันเดียวเท่านั้นแต่คำว่าเหลือนี่ มันก็ฝืนๆเหมือนกัน เพราะคำว่าเหลือเนี่ยมันเป็นสมมุติแท้ๆที่อันอันนั้นไม่ใช่สมมุติจะว่าว่าเหลือ หรือยังมีแต่ความรู้เท่านั้นพูดอย่างเต็มปากนี่ก็พูดไม่ได้ อ่า เดี๋ยวธรรมชาตินั้นจะหัวเราะเอา ถ้าเหมาะสมกับธรรมชาตินั้นก็ไม่มีอะไรใช่ ทั้งทั้งที่พูดพูดนั้นก็ทราบแล้วว่าไม่มีอะไรนะมันก็ทราบอยู่งั้นแหละ ผู้ทราบนั่นสิ ผู้ที่พูดไม่ถูก นี่จิตเป็นอย่างนั้น ถึงขั้นพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้จริง มันเลยละเอียด ละเอียดยังพูดได้เลยละเอียดไปแล้ว มันก็ผ่านสมมุติไป ทั้งทั้งที่อยู่ในท่ามกลางแห่งสมมุตินั่นแหละ หักผ่าน ที่จะพูดถึงได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าพูดได้โดยถูกต้องตามหลักธรรมชาตินั้นอย่างนี้มันพูดไม่ถูก นี่จิตเป็นอย่างนี้ มีอยู่กับทุกคน สภาพอันนี้เป็นแต่เพียงว่า สิ่งที่ไม่มีราคาราคาทั้งหลายมันกดท่วง อันนี้เลยมาเด่นเสีย ตั้งราคาราคาให้ตัวเอง ทั้งๆที่มันยังไม่มีราคาไอ้ตัวที่ตั้งราคาให้ตัวเองนั่นคือตัวกดท่วงตัวไม่ใช่ราคาตัวไม่มีราคา มายกตัวขึ้นให้เป็นราคามันเลยทับสิ่งที่มีคุณค่ามีราคานั้นเสีย เมื่อแก้สิ่งนี้ออกแล้วสิ่งที่มีคุณค่าโดยหลักธรรมชาติก็ค่อยปรากฏขึ้นมาปรากฏขึ้นมาแล้วเราก็คอยค่อยๆจะเห็นโทษ สิ่งที่ตนเคยเสกสรรว่ามีราคาราคานี้ได้โดยลำดับลำดับไปเมื่อเห็นโทษแล้วก็มีช่อง เห็นโทษหรือเห็นภัยของมัน มันก็มีทางที่จะต่อสู้มีทางที่จะปลดเปลื้องเพราะแต่ก่อนไม่รู้ว่าอันนี้เป็นภัย พอรู้แล้วใครจะไป นอนใจอยู่ได้มันก็ต้องพยายามเต็มสติกำลังความสามารถจนกระทั่งถึงเต็มที่ เอาชีวิต เข้าแลกกันเลย เมื่อมันเห็นเต็มที่มันก็ปล่อยได้เต็มที่ คุณค่าของจิตก็แสดงตัวเต็มที่ นะ การพยายาม ชำระสะสางนี้ เราจะให้กิเลสเข้ามาแทรกพอจะเริ่มภาวนามันมีเรื่องอันใดอันหนึ่งเข้ามากีดมาขวางนั่นแหละ มันไม่ เขาไม่อยากให้ พวกเขาเองซึ่งเกาะอยู่ภายในจิตนั้นหลุดลอยออกไปจากใจมันก็ แสดงเป็นกลอุบายออกมาจากนั้นแหละมาพร่ำสอนเรา สมมติมนุษย์เรานี่มันสอนง่ายถ้าให้ให้กิเลสสอนมันสอนง่าย ธรรมะสอนมันยาก ถ้ากิเลสกระซิบเพียงหนเดียวเท่านั้นล่ะ เออยอมหมอบราบเลย ว่าไง แต่ธรรมะสอนมันไม่ค่อยลงไม่ค่อยเชื่อ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเพราะตอนนั้นกิเลสมันเป็นแนวหน้าอยู่นี่มันให้ธรรมะเข้าไปแทรกได้เลย กิเลสเป็นแนวหน้ากิเลสเป็นอาจารย์อาจารย์ใหญ่อาจารย์รอง รองลำดับลงลงลำดับลำดาลงมา ขั้นศาสตราจารย์มันก็ไม่อ่า แล้วก็รองศาสตราจารย์ลงมาเป็นอาจารย์ธรรมดาจนกระทั่งถึงเป็นครูเป็นอะไรลงไปเรื่อยๆ มันมันมีหลายอาจารย์อยู่ในภายในจิต ประจำอยู่ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และทางใจ มีแต่อาจารย์เหล่านี้ทั้งนั้นเป็นเจ้าที่เจ้าการแล้วธรรมะจะแทรกเข้าไปได้อย่างไร เมื่อเราทราบตามหลักความจริงที่เป็นอย่างนี้แล้ว เราก็มีทาง ถึงจะยากลำบากหรือ กลอุบายของกิเลสมันจะแทรกจะแซงกระซิบขึ้นมาโดยอาการต่างๆซึ่งเราเคยเชื่อมันเราก็พอจะจับมาพิจารณาเทียบเทียงถึงเหตุถึงผลความได้ความเสียของมันและของธรรมได้ แล้วก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันไป ทุกข์ก็ทน ลำบากก็ทนยากง่ายก็ทน พอได้เมื่อไรเอาพอสู้เมื่อไรสู้เอาเวลาแพ้แพ้ไปก่อน แพ้ให้ให้เราทราบว่าเราแพ้แต่แพ้เพื่อที่จะต่อสู้อีก เมื่อได้โอกาสเมื่อมีกำลังจะต่อสู้นี่คือว่าเราเห็นโทษ หลายครั้งหลายหนเข้าไปมันก็มีทางชนะได้ไม่ชนะอย่างละเอียดก็ชนะอย่างหยาบมันก็ต้องเข้าไปตั้งแต่เปลือกกับพีนี่ก่อนละ แกะเปลือกออกแล้ว ฟันเข้าไปกับพีแล้วก็เข้าไปถึงแก่นจนได้เมื่อฟันไม่หยุดไม่ถอย เรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนั้น เราเชื่อมันง่ายเชื่อกิเลส เพราะเคยสนิทติดจมอยู่ด้วยกันมาจนกระทั่งเรากับกิเลสไม่ทราบว่าอะไรเป็นอะไรมันเป็นเราทั้งหมด กิเลสทุกประเภทกลายมาเป็นเราจะแตะต้องกิเลสมันก็จะเป็นการแตะต้องเราไป เลยไม่อยากแตะต้องเพราะเรากับกิเลสมันแยกกันไม่ออก นี่ละที่ทำให้คนนอนใจ หาทางแยกไม่ได้เพราะไม่หา เพราะไม่เห็น เรื่องของกิเลสกับตน เนื่องจากมันเป็นอันเดียวกันทั้งหมดแล้ว แม้จะเป็นเช่นนั้นก็ตาม เราเป็นผู้มีความเชื่อความเลื่อมใสต่อหลักธรรมของพระพุทธเจ้า เอื้อมมือวิงวอนพระองค์ให้ช่วย ก็คือศาสนธรรมนั่นแหละ นำน้อมนำศาสนธรรมเข้ามาแก้ตนเอง ยากลำบากก็สู้อดสู้ทน ต่อไปก็ค่อยเปิดทางเข้าไปเปิดทางเข้าไป แล้วเห็นแง่ ความผิดของตนความโง่ของตนไปเรื่อยๆด้วยอุบายแห่งธรรม ทีนี้ความเชื่อในธรรมทั้งหลายก็ค่อยเด่นขึ้นเด่นขึ้นความเชื่อกิเลสน้อยลงไปน้อยลงไปเพราะเห็นโทษของมันเรื่อยๆเห็นความโกหกมายา การพูดกับการทำไม่ตรงกันถ้าพูดง่ายๆว่านี่มันหลอกไปอย่างหนึ่งแต่เวลาทำทำไปอย่างหนึ่ง ผลเป็นอย่างหนึ่งขึ้นมาไม่สมความมุ่งหมายที่เราต้องการ ถ้าเราจะฝืนเชื่อมันไปเรื่อยๆมันก็จบ เราเราเทียบกันอย่างนี้ ส่วนธรรมนั้นเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นจริงตลอดสายตั้งแต่ขั้นต้น จนกระทั่งถึงขั้นสูงสุดเป็นความจริงทั้งนั้น เวลาทำตามธรรมแม้จะได้รับความลำบากลำบนแต่ผลปรากฏขึ้นมาเป็นความสุข ได้รับโดยลำดับลำดับ นี่เป็นที่พอใจ ทีนี้ยากกับง่ายมันก็ไม่สนใจอะไรไม่ถือเป็นภาระอะไรมากนักยิ่งกว่าที่จะทำให้ยิ่ง ไปกว่านั้น แล้วทีนี้อาจารย์ทั้งหลายมันก็ค่อย ถูกขับไล่ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ถูกขับไล่ ด้วยอรรถด้วยธรรม ด้วยสติความเพียรสติปัญญาศรัทธาความเพียร ทุกอย่างเป็นเครื่องกำจัดปัดเป่ากันไปเรื่อยเรื่อย ตามกันเข้าไปตามเข้าไป จนกระทั่งถึงที่สุด ไม่มีอะไรเหลือ หมู่วัฏวน ที่เป็นให้เป็นเหตุให้หมุนเวียนเป็นเครื่องหลอกลวงจิตใจ หมดสิ้นไปจากใจแล้วก็เหลือแต่ธรรมทั้งแท่งหรือธรรมทั้งดวงได้แก่จิตที่บริสุทธิ์ล้วนๆเด่นอยู่ภายในตัวเอง นั่นที่นี่ เอกและจิต มีอันเดียวเท่านั้นในโลกนี้ไม่มีอะไรที่จะเสมอกับอันนี้ พอรู้อันนี้อย่างเต็มภูมิแล้วปล่อยอะไรเต็มภูมิเต็มที่ไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่มีอะไรเป็นคู่แข่งในโลกนี้ไม่มี มาถึงธรรมนี้แล้วไม่มีอะไรเป็นคู่แข่งนะ หมดปัญหา นี่คือผลของการ ฝืนจิตใจ จิตใจชอบจะก่อกรรมก่อเวรใส่เจ้าของอยู่เรื่อยๆนั่นแหละ ก่อเรื่องก่อราวนั่นแหละเหมือนก่อกรรมก่อเวร ก็ทำ คิดไม่ดีขึ้นมาแล้วมันก็ ผลมันก็สนองตอบนี่มาปรากฏในเรามันก็เหมือนกับก่อกรรมก่อเวรนะเลย มันเป็นอยู่ภายในจิตใจ ทุกคนนั่นแหละ ไม่ได้ว่าเพียงท่านท่านเราเราเพียงเท่านี้มันทั่วโลก ขึ้นชื่อว่าธรรมชาติอันนี้อยู่มีอยู่ภายในจิตใจ เครื่องยุแย่ก่อควรมีภายในใจแล้วมันจะหาอุบายอยู่ตลอดเวลาเพราะพวกนี้พวกหารายได้ ไม่หวังขาดทุนศูนย์ดอกอะไรทั้งนั้น ได้น้อยก็เอามากก็เอามิแต่เอาท่าเดียว ไม่ยอมเสียสละก็คือเรื่องของกิเลส ไม่ยอมเสียสละให้ใครทั้งนั้น ใครจะดีเท่าฟ้าก็สู้เราไม่ได้นะ ที่ดูสิ ยกตัวอย่างเหมือนอย่างคนเมาเหล้าเนี่ย ธรรมดามันก็เมาอยู่แล้วไม่ไปเอาเหล้ามากินเข้าไปอีกก็ยิ่งเมาใหญ่ก็เพิ่มกิเลสตัวเมานี้ให้ เด่นขึ้นไปอีก ขณะที่เป็นบ้าพูดพร่ำได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอ้ำมีอาย ก็คือคนเมาเหล้า ขณะที่มันโง่ที่สุดก็คือคนเมาเหล้านั่นแหละ แต่สำคัญว่าตนฉลาดที่สุดก็ขณะนั้นแหละ มีใครมาพูด ผ่านหูไม่ได้ เขาอยู่ฟากเมนก็ตาม เอาหามกูไปตีกับมันหน่อยน่ะบัวทั้งที่ ทั้งทั้งที่ไปไม่ได้ก็หามไปตีกับมัน นั่นความสำคัญมีอยู่ภายในจิต มันจึงต้องแก้ ตรงนี้ ด้วยความพยายามของเรา ผู้เห็นโทษ ก็คือผู้รู้โทษแล้วนั่น ผู้เห็นคุณก็คือผู้รู้คุณอย่าง เต็มที่แล้วได้แก่พระพุทธเจ้าของเรา ถ้าเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเราจะเชื่อใคร ที่จะพูดได้เด็ด ดวง และถูกต้องแม่นยำ ยิ่งกว่าพระพุทธเจ้านี้มีใคร มันไม่มีในโลกนี้ สาวกที่เป็นพระอรหันต์ก็ เพราะเชื่อตาม คำของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติตนจึงได้เป็นอย่างนั้นขึ้นมาให้เราได้กราบไหว้บูชา เราที่ยังไม่ได้เป็นอรหันต์เราก็ต้องการจะ เป็นจะพ้นจากทุกข์ด้วยการประกอบความภาคเพียรโดยวิธีต่างๆอยู่แล้วเวลานี้ ถ้าพูดถึงวาสนาเราก็มีเต็มตัวของเราอยู่แล้ว เราไม่ไปยืมวาสนาของใครมาบำเพ็ญคุณงามความดีมันเป็นขึ้นมาด้วย จริตนิสัยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ของเราเองเราทำของเราเอง เราบกพร่องที่ไหนพอจะไปหยิบยืมของคนอื่นมาช่วยสนับสนุน ให้ประกอบความดี เรามีในตัวของเราแล้วเราว่าเราเราบกพร่องที่ตรงไหน ถ้าเราถ้าว่าเราบกพร่องที่ตรงนั้นเราก็พยายาม ส่งเสริม แก้ไขจุดที่บกพร่องนั้นด้วยด้วยตัวของเราเองเราก็ไม่ได้ไปยืมใครมาแก้แก้ไข สิ่งที่บกพร่องเหมือนกัน สติปัญญาก็มีอยู่กับเราความเพียรก็มีอยู่กับเราที่จะส่งเสริมที่จะแก้ไขมีอยู่กับเราเท่านั้น เราไม่ได้หยิบยืมของใคร แต่ว่าเราไม่มีวาสนาอย่างไร เราเป็นผู้รับผิดชอบเรามีมากมีน้อยเราก็รู้อยู่กับตัวของเรา แก้ไขดัดแปลงอยู่ที่ตัวของเราบำเพ็ญที่ตัวของเรา เวลาพอแล้วก็ตัวของเราเองเป็นผู้หลุดผู้พ้น ที่เราเคยได้ยินแต่ข่าวท่านพระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านเป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานเมื่อถึงข่าวของเราเต็มที่อย่างนั้นแล้วเราก็เป็นไปได้เช่นเดียวกับท่านเพราะเดินทางสายเดียวกันจะมีทางปลีกแวะให้ไปไหนผิดจากหลักสวากขาธรรม เพราะท่านตรัสไว้ชอบแล้วทั้งนั้นผู้ดำเนินตามนั้นแล้วก็ต้องเป็นนิยานิกธรรม นำผู้เพ็ญให้พ้นทุกข์โดยลำดับจนกระทั่งถึงพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงได้เช่นเดียวกับพระเจ้าและสาวกท่าน ความจริงมันมีเท่านี้ นั้นให้พยายามดูจิตของตัวให้มากกว่าเรื่องอะไร ดูเรื่องใครก็ตามมันไม่เห็นโทษเห็นคุณชัดเจนยิ่งกว่าดูเรื่องของเจ้าของ เรื่องคนอื่นดีไม่ดีมันสั่งสมกิเลสขึ้นมาพอกพูนขึ้นมาโดยเจ้าตัวไม่รู้ แต่มากขึ้นโดยลำดับลำดับ ดีไม่ดีนอนไม่ได้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ วุ่นทั้งกลางวันกลางคืนเพราะเรื่องภายนอก พอมาดูตัวเหตุคือใจซึ่งเป็นผู้ไปปรุงไปแต่งไป หาหาเรื่องหาราว นี่แล้วด้วยสติ มันก็ทราบ แล้วอันนี้ก็สงบตัวลงไปเราพอมีทางได้รับความสุขความสบายแล้ว เห็นโทษในความคิดความปรุงของเจ้าของที่ตะครุบเงา หลอกเจ้าของ ในจิตแห่งการพิจารณาตัวเอง ดูใจตัวเองใจนี้เป็นมหาเหตุ เหตุประโยชน์จะหมายถึงอะไรมีเหตุเป็นปัจจัยปัจจัยมันจะเกิดที่ไหนถ้ามันเกิดขึ้นจากใจซึ่งเป็นต้นเหตุของสำคัญ อารามณปัจจโยมันเป็นอารมณ์มาจากไหนถ้าไม่เป็นไปจากใจ ปรุงขึ้นมาแล้วมันก็เป็นอารมณ์ มันเป็นขึ้นจากที่นี่ อภิธรรมท่านสอนจิตล้วนๆ จึงเข้าใจกันยาก กุศลธรรมากุศลธรรมานี่เหมือนกัน เหตุปโยอารัมมณปโยอธิปติปโยอนันตรปโยสมานันตรปโย มันเหมือนกันหมดมันอยู่ที่นี่คือสอนที่ใจ อภิธรรมท่านสอน แต่เราไม่เข้าใจเรื่องอภิธรรมเราก็จะด่วนไปสนใจให้เสียเวลาเวลาเรา ให้ดูใจซึ่งเป็นรากฐานของอภิธรรมเป็นตู้ใหญ่ของอภิธรรมเป็นที่แสดงออก แห่งกิริยาของอภิธรรมเช่นเหตุปโยเป็นต้นเป็นอาการหนึ่งที่ท่านแสดงออกไปจากใจ เมื่อทราบทีแล้วทราบไปหมด ปิดไม่อยู่ ขอให้สร้างใจให้ฉลาด คำว่าฉลาดนี่ฉลาดรอบตัวเองนะ เราอย่าไปสำคัญว่าความฉลาด กว่าผู้ใดนั้นเป็นความเลิศความประเสริฐยิ่งกว่าความฉลาดรอบตัวเองนี่คือความเลิศประเสริฐอยู่ที่ตรงนี้ เป็นใหญ่ในตัวนี่ดี เป็นใหญ่ในผู้อื่นไม่ค่อยดียิ่งกว่าความเป็นใหญ่ในตัว ความรู้รอบตัวแก้ไขตัวได้อาการใดที่แสดงมาผิดถูกดีชั่วจะแสดงมาจากตัวให้รู้เรื่องรู้ราวของมัน จึงชื่อว่าผู้ปฏิบัติ มองดูจุดนี้อย่าไปดูจุดอื่น ชื่อว่าผู้ปฏิบัติโดยถูกทาง แล้วเรื่องราวอะไรก็จะสงบลงไปสงบลงไปผลสุดท้ายก็จะไม่เห็นโทษทั้งหมด ที่มันไล่ไป ตะครุบเงาไปนู่นไปนี่ ตัวจริงตัวจริงมันไม่ไม่จับ พระพุทธเจ้าท่านสอนอย่างนี้ นะฮะวันนี้แสดงเพียงเท่านี้